นี้นะคะเรามาเจอกันในวิชาสังคมนะคะครูอันจะมาสอนเรื่องประชาธิปไตยในห้องเรียน
คุณครูให้ความรู้นักเรียนในการใช้สิทธิออกเสียงเลือกตั้ง
อ่ะดูภาพบนหน้าจอ นักเรียนเคยเห็นภาพนี้ไหมคะ เออเคยเห็นเคยเห็นที่ไหนคะเขาเขากำลังทำอะไรอยู่ เออเลือกตั้งนักเรียนเคยพาคุณพ่อคุณแม่ไปเลือกตั้งไหมคะ เออเคยเนาะอ่ะคุณครูมีคำถามทำไมเราถึงต้องเลือกตั้ง เลือกตั้งหาประชาธิปไตยเพราะ เอออ่ะเลือกตั้งเพราะอะไรลูกข้างหลังเมื่อกี้ครูเห็นยกมือ อ๋อเลือกคนดีมาคนดีในประเทศไทยเลือก
การเลือกเพื่อเอามาดูแลอบต หาผู้นำ
หาผู้นำค่ะหาผู้นำคนแบบไหนที่จะมาเป็นผู้นำของเรานักเรียนคิดว่า คนดีอ่ะต้องเป็นยังไงอีกหนึ่งมีคนเป็นคนดีสอง มีความซื่อสัตย์สาม มีคุณภาพอ่ะในห้องเรียนของเรา เคยมีการเลือกใช่ไหมคะอะไรเกิดขึ้นบ้าง เคยมีการเลือกอะไรบ้างในห้องนะในห้อง เออหัวหน้าห้องอ่ะหัวหน้าห้องคือคนไหนคะยกมือ อ่ะหัวหน้าห้องทำไมถึงเลือกเพื่อนคนนี้เป็นหัวหน้าห้อง เพราะอะไรนะ เพราะอ่ะหนึ่งเพื่อนบอกว่าเพราะ ทำไมถึงเลือกเพื่อนเป็นหัวหน้าห้องหนึ่งเพื่อนมีความซื่อสัตย์สอง มีอะไรอีกไหมเพื่อนเป็นแบบอย่างที่ดีไหมคะเออเป็นแบบอย่างที่ดีเลือกตั้งนะคะนักเรียนเป็นการใช้สิทธิ์ของเรา ในการที่จะเลือกผู้นำที่ดีมีคุณธรรมมาบริ
ร่วมกันออกแบบโปสเตอร์หาเสียง นำเสนอชิ้นงานให้เพื่อนฟัง หน้าชั้นเรียน
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายสิทธินันท์คงเดชครับ
อยากสนับสนุนเรื่องกีฬาทุกประเภทนะคะ
สวัสดีครับกับผมชื่อเด็กชายอภินันท์ฤทธิ์เรืองวงศ์ครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายอนุชาครับ สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายอนุชาครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายพัชรพรครับ คณะผู้บริหารดีมีคุณภาพทุกคนต้องเลือกพวกเราอินทรีเหล็ก เบอร์สาม ฟุตบอลและยินดีแจกผ้าอนามัยให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เป็นผู้หญิงครับ ขอบคุณครับ
ครับผมเด็กชายธีรพัฒน์นีรติสายวรกุลครับ ผมเด็กชายรัชศักดิ์สิริรักษ์ครับ ผมเด็กชายสุพรรณกระจ่างครับ ผมเด็กชายสุภาพสมาครับ ผมเด็กชายธีรพลครับ เดี๋ยวนะมีชื่อว่าพลังของเพื่อนนะครับ สโลแกนของเรา ถึงที่ พวกพี่ไม่ได้มีดีแค่นอน พวกพี่พร้อมช่วยน้องเสมอครับ
จัดให้มีการเลือกตั้ง มีส่วนร่วมในการเลือกสภานักเรียน
บัตรดีเบอร์สองค่ะ บัตรเสียค่ะ บัตรดีเบอร์สองค่ะ บัตรดีเบอร์หนึ่งค่ะ บัตรดีเบอร์สองค่ะ บัตรเสียค่ะ บัตรดีเบอร์หนึ่งค่ะ บัตรเสียค่ะ บัตรดีเบอร์สองค่ะ ไม่ประสงค์ลงคะแนน